สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ตอง 3 จะมีสาระดีๆมาบอกต่อนะครับนะ หน้าปัดที่แตกลายงาอย่างนี้ เราจะทำให้เป็นเหมือนรถใหม่ เพียง 3 นาทีนะครับนะ นี่เลยสูตรของผมโดยใช้น้ำมันเครื่องนะครับนะ ใช้ไม่เยอะ เราจะเทใส่ในฝานะครับ จะทำให้ดูนะครับ โดยไม่ตัดต่อนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับ จากวัสดุเหลือใช้ครับ โดยใช้น้ำมันเครื่อง ใช้นิ้วถูเอาเนี่ยครับ มันจะถูอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพียง 3 นาทีก็ใหม่ปิ้งอย่างกับรถใหม่เลยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องออโต้ลูป หรือว่าจะเป็นน้ำมันพืชก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมต้องทำด้วยตัวเองนะครับ คลิปนี้ไม่มีการหลอกนะครับ ใช้ได้จริงนะครับและเห็นผลเร็วนะครับ จากที่มันแตกลายงาเป็นคราบเหลืองนะครับ เราจะใช้น้ำมันเครื่องทาเช็ดถูไปเรื่อยๆนะครับ เช็ดถูไปเรื่อยๆครับ ประมาณ 3 นาทีครับ ขัดไปเลยครับ ท่านผู้ชมที่จะลองทำนะครับ จะให้ท่านผู้ชมสังเกตครับ ถ้าท่านผู้ชมทำถูขัดๆไปอย่างนี้ มันจะเกิดคราบเหลืองๆออกมานะครับ อย่าตกใจนะครับ ไอ้คราบที่เหลืองๆนั่นเนี่ย คราบที่มันอยู่ในตามรอยแยกรอยแตกรอยงา มันจะออกมาแล้วน้ำมันมันจะดูดซึมเข้าไปแทนนะครับ ครับ ใหม่เหมือนรถใหม่เลย เราจะทาวนๆตำๆไปเรื่อยๆนะครับนะ ไม่ต้องไปหาซื้อนะครับ จากวัสดุเหลือใช้ครับ น้ำมันเครื่องที่เราเติมที่มันเหลือนะครับ เราก็นำกลับมาใช้ได้นะครับ ใช้ไม่มากไม่เปลืองนะครับ เราจะใช้มือเราเนี่ยถูถูขัดไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเคล็ดลับดีๆนะครับ บอกต่อท่านผู้ชม นะครับนะ เป็นเคล็ดลับสาระน่ารู้นะครับ สามารถบอกต่อเพื่อนๆได้นะครับ หรือว่าท่านผู้ชมก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งบอกต่อเพื่อนๆได้เลยนะครับ รถเก่าก็กลายเป็นรถใหม่ ยืนยันเสร็จเรียบร้อยนะครับนะ ขอขอบคุณขอบใจนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ หวังว่า จะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับนะ เป็นเคล็ดลับดีๆจากวัสดุเหลือใช้นะครับ ก็ขอขอบคุณขอบใจท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ